สวัสดียามเย็นครับ เย็นแล้วเย็นแล้วเลิกงานกันแล้ว บางท่านก็เลิกงานแล้ว บางท่านก็ยังไม่เลิกงาน ก็สู้กันต่อไปนะครับ บางคนก็ทำโอ ทำโอทีก็ต้องเติมพลังกันก่อนนะครับ จะได้มีแรงทำงานต่อนะครับ วันนี้มี เม มีอะไรครับ ไม่ใช่อ้อยนะ ข้าวหลามนะครับ กินข้าวเหนียวไม่ค่อยได้นะ ถ้าไม่ได้ข้าวหลามแล้วแย่เลยนะครับเนี่ย อ่า มาดูกันครับ อ่า มาดูกันครับ ข้าวหลาม สิบบาท อันนี้พ่อค้าเขาขาย ขายเซลล์นะ ขายเซลล์ ลดราคากลับบ้าน โอ้ ติดมือ เอ้ย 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 นี่แม่ยายซื้อให้ ยายซื้อมาฝาก ก็ต้องกิน จะเสียน้ำใจ นี่ น่าทานไหมครับทุกคน มาครับ มาครับ มาทานด้วยกัน วันนี้นั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีที่ตั้งเนาะ ขออนุญาตตั้งข้างล่างก่อน โอ้ โทรศัพท์สั่น ลมแรงจริงๆเลย ลมแรงมาก นี่ครับ ข้าวหลาม ใช้ข้าวเหนียวดำ น่าทานไหม มาครับ มาครับ มาทานด้วยกัน อืม เขาหวานมันดีนะ มาครับ มาครับ มาทานด้วยกันครับ ข้าวหลาม หวาน หอม อร่อย น่าทานไหมครับทุกคน มาครับมาครับ มาทานด้วยกัน ข้าวหลาม หวานมันอร่อย เขาเรียกเป็นบั้งนะ ข้าวหลามหนึ่งบั้ง แค่นี้ก็อิ่มแล้ว อ่า หมดแล้ว เดี๋ยวนี้ก้นนิดหน่อย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บวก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  เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะครับ ช่วยๆกันนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ